เฮ็ดมันสำปะหลังแนวใดให้ได้เกิน 3 ตัน สวัสดีพี่น้อง FC นะครับ สวัสดีสุขุทุกคนครับ พบพ้อกันในช่วงบรรยากาศยามเช้าๆนะครับ อยู่ที่สวนมันสำปะหลังและก็สวนยางพาราอยู่ที่ด้านหลังผมนี่ครับ นะมื้อนี้เขามาแปลงมันสำปะหลังคือเก่านะครับ มาเมืองความเปลี่ยนแปลงนะครับหนาช่วงนี้นะครับ อากาศหนาวแห้ง นะครับมื้อนี้ก็อุณหภูมิลดต่ำสุดอยู่ที่ 13 องศา นะครับ หนาวเป็นหนาวเลย เย็นเป็นเย็นเลยนะครับ กรีดยางเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวพามาอัปเดตต้นมันสำปะหลังนะครับ มีความเปลี่ยนแปลงใดนะครับพาไปอัปเดตนำกันครับ บรรยากาศช่วงยามเช้าๆนะครับ อากาศดีเป็นดีนะครับ ตื่นเช้าได้เวกหลาย ตื่นสายได้เวกน้อย นะครับ ช่วงนี้ก็ นะยังไม่ได้มีการ ฉีดพ่นหรือว่าทำอะไรแต่อย่างใดนะครับ ยังเป็นการเดินสำรวจนะครับ มาเบิ่งแปลงมันสำปะหลังเรื่อยๆ นะครับ ก็ นะพามาอัปเดตต้นมันสำปะหลังครับ นะช่วงนี้นะครับกะอากาศเย็นแห้ง นะครับ อากาศเย็นแห้ง ต้องบอกว่า นะ การที่เราจะเฮ็ดมันสำปะหลังให้ได้เกิน3ตันเนี่ย มันจะมีอยู่ ผมจะบอกว่า ช่วงนี้อากาศหนาว นะครับ จุลินทรีย์ในดิน หรือว่าความชื้นในดินเนี่ยมันจะลดน้อยลงอ่ะเอาอย่างแรกกันก่อน นะจุลินทรีย์ในดินคืออย่างจุลินทรีย์ในดินก็คือจุลินทรีย์ที่มีชีวิต นะครับอยู่ในดินบ่ว่าสิเป็นประโยชน์หรือว่าเป็นโทษต่อพืชเฮา นะครับหรือว่าพูดง่ายๆก็คือดีแล้วก็ไม่ดี นะจุลินทรีย์ที่ดีก็คือจุลินทรีย์ที่ นะช่วยปลดปล่อยธาตุอาหาร ช่วยย่อยสลายอินทรีย์วัตถุในดินนะครับช่วย เขาเรียกว่า เป็นตัวที่ ทำกิจกรรมในดิน นะเพชรให้ปุ๋ยที่เขาใส่ลงไปเนี่ยเขาละลายดีๆ นะครับเขาปลดปล่อยออกมาได้ดี นะในค่า pH ที่บ่เหมาะสมจุลินทรีย์พวกนี้จะมีบทบาทสำคัญเลย นะครับก็มีส่วนที่จะช่วยปรับปรุงสภาพดินได้ นะครับแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับว่าในดินมีอินทรีย์วัตถุไหมเพราะว่าจุลินทรีย์พวกนี้เขาต้องการอาหารครับ นะเขาต้องการ ที่อยู่นะครับที่อยู่อาศัย นะครับถ้าเกิดว่าเราใส่พวกมูลสัตว์พวกนี้ก็จะเป็นแหล่งที่อยู่ให้แก่จุลินทรีย์แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็น สารอาหารให้แก่จุลินทรีย์ ได้ นะในถัดๆไป ทีนี้ ถ้าเป็นจุลินทรีย์ก่อโรคครับ นะถ้าเขามีอยู่ในดินของเราเนี่ย เราก็จำเป็นต้องเติมจุลินทรีย์ที่ดีลงไปเพื่อให้ประชากรของจุลินทรีย์ที่ดีเยอะขึ้น เป็นการไล่หรือว่าอะไรหรือว่าเป็นพรรคพวกเดียวกัน จากตอนแรกเป็นจุลินทรีย์ที่บ่ดี กลายเป็นจุลินทรีย์ที่ดี คือจุลินทรีย์ที่ดีต้องหลายกว่า พอหลายขึ้นเขาก็จะเพิ่มประชากรของเขาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเขามีบทบาทหลายอย่างหลายแนว อย่างที่ผมกล่าวมาเลยเฮ็ดให้ดินดีแน่ ซอยปลดปล่อยธาตุอาหารในดินแน่ที่ถือตรึงอยู่ในดินแน่ นะครับหรือว่า เฮ็ดให้ พืชเจริญเติบโตพวกนี้ นะครับเขาก็ซอยหลายอย่างหลายแนวจุลินทรีย์ก็บ่ได้ว่ามีแค่อย่างใดอย่างหนึ่งหรือว่าตัวใดตัวหนึ่งเขามีหลายอย่างหลายแนวในดินเฮา เพียงแต่ว่าเฮาสามารถรักษาจุลินทรีย์พวกนี้ได้บ่ทีนี้ เป็นหยังต้องบอกว่าช่วงนี้อากาศหนาวแล้วจุลินทรีย์เขาสิลดประชากรลงเพราะ จุลินทรีย์เขาต้องการ ความชื้นในดินถ้าแห้งล่ะ อยู่ได้บาง กลุ่มบางประเภท เขาต้องการความชุ่มชื้น คือยิ่งเป็นหน้าฝน ยิ่งเป็นช่วงฝนตกดินซุ่มเซือน หรือว่าตามชั้นบรรยากาศก็สิมีพวก เขาเรียกว่าอาจจะมีสปอร์พวกจุลินทรีย์ที่ดีแล้วก็ไม่ดีปนมาด้วย เป็นหยังว่าช่วงหน้าฝนเป็นหยังจุลินทรีย์ที่เฮ็ดให้รากเน่าโคนเน่าได้ก็เพราะว่า ฝนตกชุกอากาศร้อนชื้นประมาณนี้ นะครับจุลินทรีย์หลาย ทั้งดีแล้วก็ไม่ดี นะครับอีกอย่างหนึ่ง นะครับความชื้นในดินบ่เนี่ย นะยิ่งอากาศหนาวเนี่ย นะยามเว้นมันร้อนเนาะมันมีลม เฮ็ดให้ แปลงมันสำปะหลังของเฮาดินของเฮาเนี่ยมันแห้งไป พอแห้งแล้วเกิดหยังขึ้นการเจริญเติบโตก็สิบ่ดี นะผมบอกได้เลยว่าผู้ใดเบิ่งคลิปของผมเนี่ยได้ความรู้นำไปปรับใส่แท้แน่นอน ถามว่าผมเก่งบ่หลายคนก็พยายามถามอยู่ว่าเจ้าเป็นไผเจ้ามาแต่ไสเพิ่นว่า ผมบ่ได้เก่งครับนะครับผมก็เอาความรู้ที่เคย ลองผิดลองถูกนะครับมาเว้าสู่พี่น้องฟังเอาสิ่งที่มีประโยชน์นะครับมา แชร์แบ่งปันพี่น้อง FC นะครับที่เฮ็ดมันสำปะหลังนำกัน นะครับ ที่นี่นะครับ แปลงมันสำปะหลังของผมนะครับก็เลยมีการใช้ทั้งปุ๋ยเคมีแล้วก็อินทรีย์ นะครับใส่ทั้งสองอย่างรวมกันเป็นหยังต้องใส่รวมกันใส่อย่างใดอย่างหนึ่งบ่ได้บอกคือ นะผมต้องการให้ จุลินทรีย์นะครับช่วยปลดปล่อยธาตุอาหาร นะเป็นการลดปุ๋ยเคมีไปในตัว นะถ้าเกิดว่าเฮาใส่ปุ๋ยเคมีเฮาก็เปลืองเงิน นะครับในการซื้อปุ๋ยมาใส่ครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาสองอย่างมาใช้ เอาปุ๋ยเคมีเอาจุลินทรีย์มาใส่ นะเอาชีวภาพมาใส่สองอย่างก็จะเป็นการ ส่งเสริม นะครับจุลินทรีย์ไปช่วยให้ปุ๋ยละลายได้ดี นะครับอีกทั้งมูลสัตว์ที่มีจุลินทรีย์เนี่ยหรือว่า ปุ๋ยหมักที่เฮาเฮ็ดไปแล้วเนี่ยเฮาซื้อมาเนี่ยนะครับเอามาใส่กับปุ๋ยเคมีก็จะเป็นการเฮ็ดให้ปุ๋ยเคมีละลายได้ดีแล้วเก็บปุ๋ยไว้แล้วก็ค่อยปลดปล่อยให้กับ ต้นพืช นะอีกกลุ่มนะครับจุลินทรีย์บางกลุ่มนี่เขาจะเก็บปุ๋ยไว้ เพื่อ ที่จะ ให้พืชนำจุลินทรีย์พวกนั้นไปใช้หรือว่าปลดปล่อยให้กับพืชอันนี้ผมบ่แน่ใจคือกันว่า มันทำหน้าที่ในแต่ว่าตามที่ผมได้เบิ่งข้อมูลหลายๆหม่องหลายๆบอนเพิ่นสิบอกว่า นะจุลินทรีย์นี่เป็นสิ่งที่ดี สำหรับพืช นะครับ ดีสำหรับพืช เก็บปุ๋ยไว้ให้พืช นะครับหรือว่า บางคนเพิ่นก็สิบอกว่า จุลินทรีย์กินปุ๋ย กินปุ๋ยแล้วก็เข้าไปสู่พืชจุลินทรีย์ก็ปลดปล่อยให้กับพืช หลายอาจารย์หลายสำนักหลายความรู้หลายอย่างหลายแนวเอามาเว้าสู่พี่น้องฟังครับ นะทีนี้ ถ้าเกิดว่าเฮาเฮ็ดมันสำปะหลังเนี่ยถ้าเกิดว่าเฮาเลือกได้เลือกช่วงฤดูปลูก อันนี้แนวทางผมบอกเลยนี่ นะถ้าเกิดว่าเฮาเลือกฤดูปลูกได้ อันนี้เป็นสิ่งจำเป็นเลยสิ่งสำคัญเลย เลือกฤดูปลูกได้หมายถึงว่าให้เฮาเลือก ฤดูช่วงที่มีฝนครับ มีฝนตกเอาอย่างเช่นต้นฝนหรือว่ากลางฝน จะดีกว่าปลายฝน นะปลายฝนเป็นยังคือว่าบ่ดีดีอยู่ครับสำหรับพื้นที่ที่ว่าน้ำขังหรือว่าหัวมันมักเน่า นะครับ ถ้าว่าอยากปลูกช่วงปลายฝนเนาะผู้ใดที่ว่าหัวมันเน่าหลายๆไปปลูกช่วงนั้น แต่ว่าต้นอาจจะบ่สูงเท่าช่วง ต้นฝนหรือว่ากลางฝน นะ ถ้าว่าต้นพืชจะเริ่มเติบโตดีครับ มันสำปะหลังก็จะหัวใหญ่ แล้วก็มันก็มีเทคนิคต่างๆไม่ว่าจะเป็นการใส่ปุ๋ย การ ลงมือปลูกระยะปลูกพวกนี้อันนี้ก็ ส่งเสริมนะครับ ให้กับมันสำปะหลังนะครับจะได้ผลผลิตดีหรือไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคต่างๆหลายอย่างหลายแนว นะครับแต่แขนงไปหลายครั้งอีหลี นะครับ อ่ะนี่ครับมันสำปะหลังกะปลูกไปตั้งแต่เมื่อวันที่16 17 ตุลาคมที่ผ่านมามื้อนี้กับวันที่28นะพฤศจิกา2568นะครับกะ เดือนกว่าเดือนกว่าเดือนครึ่งแล้วเดือนครึ่งกะสิเฝ้าเอาหญ้าก็ได้นี่ครับฮอดนี่ ลองนี่ลงไปให้มาหลาย กะช่วงนี้ก็มีภารกิจหลายอย่างหลายแนวทั้งเขาเนี่ยทั้ง ซอยพี่น้องเนี่ยทั้งเวียกทั้งงานเจ้าของกะเอา กะมาเมืองสวนมันสำปะหลังล่ะกะ สิฟ้าวเอาออกฟ้าวออกแล้วผมก็สิฟ้าวใส่ปุ๋ยแต่ว่าก่อนที่ผมจะใส่ปุ๋ยเนี่ยผมคิดแล้วคิดอีกว่า ถ้าสมมุติว่าผมใส่ปุ๋ยลงไป ผสมกับ เชื้อราไมโครไรซาอันนี้ที่ผมจะใส่เนาะ นะเชื้อราไมโครไรซาเนี่ยเขาเป็นเชื้อราที่ดี นะเป็นเชื้อราที่มีชีวิต แต่ที่ว่าใส่กับปุ๋ยเลยก็บ่ได้ผมก็เลยว่าอ่ะต้องใส่คนละ ใส่ทีละอย่างบ่ใส่พร้อมกัน ตอนแรกคิดว่าใส่ปุ๋ย ลงไปกับมูลสัตว์ลงไป เพราะว่า อยากให้มันได้เต็มที่ก็เลยว่าเอา เชื้อราดีลงไปก่อน นะเชื้อราไมคอไรซาเชื้อราไมคอไรซาต้องบอกว่าเป็นเชื้อราที่ดีมากๆนะครับสำหรับต้นมันสำปะหลังเอาร่องไปอยู่กับรากพืชช่วงนี้ดินมีความชุ่มชื้นอยู่เอาร่องไปอยู่กับรากพืชครับ นะก่อนที่ผมจะเอาลงไปผมต้องเอาไปผสมกับดิน อย่างเช่นทรายเอาผสมกับทราย แต่ว่าเขาซื้อมาถ้าซื้อในช่องทางออนไลน์กิโลหนึ่งก็อยู่ประมาณ น่าจะ200กว่าบาท100 ถึง 200แล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่ แบรนด์ที่เขาซื้อมาเนาะ ถ้าเขาไปขออยู่กรมพัฒนาที่ดินน่ะ นะซองหนึ่งมันจะได้อยู่100กรัม100กรัมผสมกับ ดินก็ได้คือกันนะดินทรายหรือว่ามูลสัตว์หรือว่าปุ๋ยหมักก็ได้เอามาผสมคลุกเคล้ากันแล้วก็ใส่ ลงไปให้กับมันสำปะหลังก่อน นะครับ ช่วงแรกผมก็ใส่ปุ๋ย ชีวภาพ PGBR 3 ที่ใส่กับมันสำปะหลังแล้วก็ อ้อย นะเอาลงไปแล้วตัวนั้นต้องการให้พืช นะดูดไนโตรเจนจากอากาศ ตรึงไนโตรเจนจากอากาศเอาลงมาให้พืชได้ใช้ ผมใส่ตัวนี้ไปแล้ว นะที่ไปส่งเสริมกับปุ๋ยเคมี14 4 24 อัตรา2ต่อ1ต่อ3นะครับไนโตรเจนมันหน่อยแต่ว่าผมใช้ปุ๋ยชีวภาพเข้าไปช่วยอาจจะหลายขึ้น ซึ่งผมเห็นมันสำปะหลังแล้วงามดีคักโย คักโย เมืองของเจ้าของเลยไปเปรียบเมืองของเจ้าคืออยู่ คิดว่าคืออยู่ คิดว่ามาถึงทางแล้ว ปุ๋ยน่าจะส่งเสริมกันอยู่เมื่อต้นพืชเขียวงาม เมื่อต้นพืชเขียวงามผมก็จะใส่ไมโครไรซาผสมกับปุ๋ยหมักชีวภาพ เอาลงไปแล้วก็ใส่ปุ๋ยไปน้ำหลัง หรืออาจจะใส่ปุ๋ยไปพร้อม <laughs> แต่สิใส่คนละข้างอันนี้ผมสิใส่คนละข้างผมสิบ่เอาอยู่ร่วมกันสมมติว่าฝั่งนี้ ผมใส่ PGBR ไม่ใช่ผมใส่ไมโครไรซาอีกฝั่งหนึ่งใส่ปุ๋ยเคมี บ่ต้องใส่หลายปุ๋ยเคมีผมโหลดลงมาช่วงร่องพื้นผมก็ใส่หน่อยลงแล้ว ใส่คนละฝั่ง ไม่ให้อยู่ร่วมกันอาจจะใส่พร้อมกันสมมติว่าผมใส่ปุ๋ยไปก่อนแล้วผมค่อยมาใส่ไมโครไรซาก็ได้ให้อยู่คนละฝั่งไปเลยไม่ให้อยู่ร่วมกัน เพราะว่าความเข้มของเกลืออาจจะเห็นให้พวกเชื้อราดีๆตุยได้ นะ เขาสิบ่ทนต่อความเข้มของปุ๋ยเคมีบ่ว่าสิเป็นจุลินทรีย์หรือว่าสิเป็นเชื้อราพวกนี้ นะครับไม่ทนต่อเกลือ ของปุ๋ยเคมีเป็นนั่นครับ นะเอ้ามือนี้ เอาความรู้มาฝากพี่น้อง FC กะ บ่หน่อยบ่หลายครับ นะกะถือว่า อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนที่เฮ็ดมันสำปะหลังครับ อยากจะเฮ็ดให้มันสำปะหลังได้เกิน3ตันนะครับอย่างแรกเลยต้องมีความรู้ นะมีความรู้แล้วเฮ็ดอะไรลงมือทำครับ นะลงมือเฮ็ดลองผิดลองถูกแต่ว่าผมเอาแนวทางที่ว่าเพราะเป็นไปได้นะครับ มาเว้าสู่พี่น้องฟัง นะผมคิดว่าผลผลิตพี่น้องจะดีขึ้นแท้แน่นอน นะครับถ้านำเทคนิคนี้ไปใส่ นะเอาแล้วการฉีดพ่นได้ดีไหมเอาเดี๋ยวเว้าสู่ฟังในคลิปหน้าเดี๋ยวมันสิยาวนะใครเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ด้วยพี่น้องเด้อนะครับกดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะขอบคุณและสวัสดีครับ